ทำไมการเทรดถึงยากขนาดนี้ ทั้งที่ความรู้บน YouTube มีเยอะและฟรีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น price action, trend line, candlestick หรือ smart money concepts งั้นทำไม ทำไมบางคนที่รู้เทคนิคน้อยกว่า กลับเทรดง่ายๆ แต่ทำกำไรได้ แต่ตัวคุณทั้งที่ศึกษาเยอะกว่า กลับยังไม่สามารถทำเงินได้จริง วันนี้เรามาไขคำตอบกัน Section ที่ หนึ่ง Problem ทำไมเรียนเทรดเยอะ แต่ยังเทรดไม่ได้กำไร คุณอาจคิดว่า ฉันยังเก่งไม่พอ ฉันยังต้องเรียนเพิ่ม ฉันยังต้องหาวิธีใหม่ แต่ความจริงคือ สิ่งที่ทำให้คุณยังไม่กำไร ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้ แต่เป็นเพราะคุณคิดอย่างไรตอนที่อยู่ในสถานะเทรด และสิ่งนั้นเรียกว่า trading psychology. Section สอง เปรียบเทียบตามประสบการณ์ของเทรดเดอร์ มือใหม่ ต้องแบ่งโฟกัสเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จิตวิทยา และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พื้นฐาน เทรดมาสัก สองถึงสาม ปี ต้องโฟกัสจิตวิทยา เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเทคนิคเริ่มแน่นแล้ว เทรดเกิน หกถึงเจ็ด ปี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือจิตวิทยา เพราะความรู้มีครบแล้ว ประสบการณ์มีแล้ว แต่ผลลัพธ์ยังไม่มา เพราะแพ้ที่ระบบความคิดตัวเอง Section สาม จุดสำคัญที่สุดในตลาดคือความคิด Trading ไม่ได้เป็นการสอบความรู้ แต่มันวัดวิธีคิดของคุณ วัดสภาพจิตใจตอนถือสถานะ นี่คือเหตุผลจริงว่าทำไมต่อให้คุณเรียนเยอะ ก็ยังเทรดไม่ได้กำไร Section สี่ สาม ตัวทำลายผลลัพธ์ เมื่อคุณอยู่ในตลาดจริง คุณต้องเจอกับ สาม ศัตรูตัวสำคัญ หนึ่ง. ความกลัว fear กลัวเสียเงิน กลัวผิดพลาด กลัวผิดทาง สอง. ความโลภ greed อยากได้มากขึ้น อยากได้เร็วขึ้น สาม. FOMO fear of missing out กลัวพลาดโอกาส ไล่ราคา เข้าเทรดโดยไม่ตามระบบ ทั้ง สาม อย่างนี้ทำให้คุณวนลูปกลับไปจุดเริ่มต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า Section ห้า วงจรที่ฆ่าชีวิตเทรดเดอร์ เสี่ยงน้อย กลัวน้อย กำไรน้อย โลภกลับมา เสี่ยงมาก ความกลัวกลับมา ลดความกลัวได้ FOMO เข้ามา นี่คือเหตุผลที่คุณเทรดไม่กำไร เพราะตลาดไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่ความคิดในหัวทำร้ายคุณเอง Section หก ตัวอย่างจริงจากประสบการณ์ หลายครั้งคุณวางแผนดี เข้าเทรดดี แต่สุดท้ายตลาดมาชน S L แล้วไปต่อ เห็นกำไรที่ควรจะได้ ไล่ราคา เจอ FOMO สุดท้ายจบที่ขาดทุนหนักกว่าเดิม นี่ไม่ใช่ปัญหาของระบบ นี่คือปัญหาของจิตวิทยา Section เจ็ด สรุปแก่นแท้ เหตุผลที่คุณเทรดไม่กำไรทั้งที่มีความรู้อยู่แล้วคือ คุณไม่รู้ว่าเวลาคุณถือสถานะ คุณคิดอะไรอยู่ เมื่อคุณเริ่มสังเกตตัวเอง เริ่มรู้ว่ารู้สึกอะไร คิดอะไร กดออเดอร์เพราะเหตุผลอะไร นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง วันนี้คุณได้เห็นความจริงว่า ความรู้ไม่ใช่คำตอบ แต่จิตวิทยาคือหัวใจ และในคลิปหน้าเราจะลงลึกเรื่องความกลัวตัวเดียวแบบแยกส่วน เจาะให้ชัด แก้ให้ถูกจุด ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ ผลลัพธ์การเทรดของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอให้โชคดีบนเส้นทางเทรด